พระมาจะโลกาธิปติสหัมปติกตัญชลีอันทิวรังอายาจคาสันติทาสตาปรจกาชาติกาเกเสตุธัมมังอนุกัมพิมังปัจจัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ มรณะธัมโม มหิมรณัง อนัตติโต ติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรม ซึ่งเป็นคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า อันเป็นคำสั่งสอนที่บริสุทธิ์ สามารถนำผู้ปฏิบัติให้หลุดพ้นจากเพลิงทุกข์ได้โดยแท้ ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ ผู้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนำไปสั่งสอนให้ผู้อื่นได้รู้ตามและปฏิบัติตามด้วย ขอความสุขความเจริญความรุ่งเรืองในพระสัทธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีแด่ญาติโยมสาธุชนทุกๆท่าน บัดนี้อาตมาภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนา ในมรณกถา เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี อนุรูปแก่การบำเพ็ญกุศลศพ อภิธรรมอุทิศให้ผู้วายชน ซึ่งคณะท่านเจ้าภาพ ได้เวียนเปลี่ยนกันมา ร่วมแสดงน้ำใจในการสวดพระอภิธรรม จนกระทั่งครบสองคืนในคืนวันนี้ โดยที่ทุกท่านได้มีการแสดงออกซึ่งน้ำใจ ให้ปรากฏต่อผู้ที่จากไป คือโยมใหญ่ยอดบุรุษ และต่อผู้ที่ยังอยู่ ซึ่งมีญาติพี่น้อง เป็นเจ้าภาพ และในคืนนี้ก็มีคณะเจ้าภาพมาจากหลายหน่วยงานด้วยกัน แต่ละท่านแต่ละคน รำลึกนึกถึงท่านที่จากไป แสดงน้ำใจให้ปรากฏ การที่คณะท่านเจ้าภาพได้ทำการบำเพ็ญกุศล เป็นกตัญญูบูชาในครั้งนี้ นับว่าเป็นการดีหลายประการด้วยกัน ความ ดีที่ได้เกิดขึ้นอย่างน้อยที่สุดก็มีห้าประการ ก็คือประการที่หนึ่ง เป็นการประกาศความรักความอาลัย ประการที่สองเป็นการให้กำลังใจคนอยู่ เป็นประการที่สามเป็นการส่งเสริมความกตัญญูกตเวที ประการที่สี่เป็นการบูชาศพผู้มีพระคุณ และประการสุดท้ายประการที่ห้าเป็นการส่งวิญญาณผู้มีพระคุณให้สถิตอยู่ในแดนหรือในภพภูมิอันเป็นสุคติ ด้วยการเห็นคุณของผู้ตาย และประโยชน์ในการบำเพ็ญกุศลดังกล่าวนี้ในค่ำคืนนี้เป็นเหตุ ส่อให้เห็นความดีหลายสถาน คือเป็นการแสดงความกตัญญูต่อพระศาสนา ด้วยการสักการะบูชา และได้จัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนา ในโอกาสนี้ นับว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ อาตมาภาพขอนำพระธรรมเทศนา ในเรื่องมรณกถา มาแสดงให้ญาติโยมทุกๆท่าน ได้รับฟังและพิจารณาถึงความตายอยู่เสมอๆ จะได้ไม่ประมาทในชีวิต ในแต่ละวันเราทุกคน ไม่ว่ายากดีมีจน ล้วนปรารถนาชีวิตที่ดีงาม ชีวิตที่ดีงามนั้น แต่ละคนมีความเข้าใจแตกต่างกันไป บางคนเข้าใจว่าหมายถึงชีวิตที่ถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ ชื่อเสียง เกียรติยศ มีหน้าที่การงานที่มั่นคง มีครอบครัวที่อบอุ่น ส่วนบางคนมองว่าชีวิตที่ดีงาม คือชีวิตที่มีธรรมะเป็นเครื่องปกปักรักษาใจ และเป็นเข็มทิศในการดำเนินชีวิต หลายท่านได้ใช้ความเพียรพยายาม เพื่อบรรลุถึงชีวิตที่ดีงามดังกล่าว สำเร็จบ้าง ไม่สำเร็จบ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้ว เรามักจะให้ความสำคัญกับการทำให้มีชีวิตที่เป็นอยู่นั้นมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นความสุขในระดับใดก็ตาม พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราทุกคนปรารถนาที่จะอยู่ให้ดี แต่ว่าความจริงอย่างหนึ่งที่เราต้องตระหนักและหนีไม่พ้นก็คือเราทุกคนต้องตาย ไม่ว่าจะอยู่ดีมีสุขเพียงใด ประสบความสำเร็จในชีวิตหรือไม่ ในที่สุดเราทุกคนก็ต้องตาย ดังนั้นการพร้อมตายหรือการเตรียมตัวให้พร้อมที่จะตาย เป็นหน้าที่ของทุกคน โดยเฉพาะชาวพุทธที่ตระหนักดีว่าชีวิตนั้นไม่เที่ยง พร้อมตายหรือการเตรียมตัวให้พร้อมที่จะตาย หมายความได้หลายประการ ประการแรก หมายถึงการระลึกนึกถึงความตายอยู่เสมอ ไม่ใช่ความตายของคนอื่น แต่เป็นความตายของเราเอง เมื่อระลึกนึกถึงความตายแล้วก็เตรียมตัวตายอยู่เสมอ การเตรียมตัวตายหมายถึงการทำหน้าที่ หรือการใช้ชีวิตให้ดีที่สุด มีสิ่งสำคัญใดในชีวิตก็ควรเร่งรีบขนขวายทำให้แล้วเสร็จ ไม่ให้ค้างค้าง แต่นั้นเป็นเพียงงานภายนอก ที่สำคัญพอๆกันก็คืองานภายใน คือการเปิดใจยอมรับกับความจริง และฝึกใจให้รู้จักปล่อยวางสิ่งต่างๆที่คิดว่าเป็นของเรา สิ่งที่เรามี สิ่งที่เราเป็นอยู่ในขณะนี้ ด้วยเหตุนี้มรณสติหรือมรณานุสติจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชาวพุทธ มรณสติหรือมรณานุสติ จัดว่าเป็นกรรมฐานหนึ่งในสี่สิบที่พระอรรถกถาจารย์ได้รวบรวมเอาไว้ และเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรจะน้อมนำมาประพฤติมาปฏิบัติ ถ้าหากเราละเลยมรณสติ พยายามหนีความตาย พยายามปฏิเสธความตาย เราก็จะต้องถูกความตายนั้นคุกคาม ไม่ใช่แค่คุกคามชีวิต แต่คุกคามถึงจิตใจ ความตายก็เลยกลายเป็นศัตรู แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราระลึกนึกถึงความตายอยู่เสมอ เจริญมรณสติอยู่เป็นประจำ จนกระทั่งคุ้นชินกับความตายที่จะเกิดขึ้นกับเราหรือกับคนที่เรารัก ความตายก็จะกลายเป็นมิตร กลายเป็นครู กลายเป็นอาจารย์ ที่จะเคี่ยวเข็นเราให้ใช้เวลาทุกนาทีอย่างมีคุณค่า ซึ่งจะช่วยทำให้เราเข้าใกล้ธรรมะ หรือเข้าใกล้จุดหมายสูงสุดในฐานะชาวพุทธที่แท้ มรณสติไม่ใช่เป็นเพียงแค่การนึกถึงความตายที่เกิดขึ้นกับตัวเราเท่านั้น นั่นเป็นส่วนแรกของมรณสติ มรณสติมีสองส่วน ส่วนแรกคือการระลึกนึกถึงความจริงว่าเราต้องตายอย่างแน่นอน แต่เท่านั้นยังไม่พอ ต้องระลึกต่อไปด้วยว่า เราสามารถจะตายได้ทุกโอกาส สามารถจะตายได้ทุกเมื่อ แม้ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ก็ตาม สำหรับคนส่วนใหญ่ความตายเป็นสิ่งที่แย่ แต่ที่แย่กว่านั้นก็คือเราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ อาจจะตายคืนนี้ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ มีภาษิตทิเบตบทหนึ่งกล่าวไว้อย่างน่าฟังว่า ระหว่างวันพรุ่งนี้กับชาติหน้า ไม่มีใครรู้หรอกว่าอะไรจะมาถึงก่อน เราอย่าไปคิดว่าพรุ่งนี้จะมาก่อนชาติหน้า อันนั้นไม่จริงเสมอไป เราไม่มีทางรู้เลย เพราะบางคนอาจไม่มีวันพรุ่งนี้เลยก็ได้ ผลจากวันนี้ไป ก็อาจจะกลายเป็นชาติหน้าเลยก็ได้ นี่คือความจริงที่ต้องตระหนัก คือเราต้องตายอย่างแน่นอน แต่ไม่แน่ว่าจะตายเมื่อไหร่ เราอาจจะตายวันนี้หรือคืนนี้ก็ได้ ทีนี้ก็ต้องพิจารณาต่อไปว่า ถ้าเราตายในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้จริงๆ เราเตรียมใจพร้อมหรือยัง นี่คือส่วนที่สองของมรณสติ คือการถามใจตัวเองว่า ถ้าจะต้องตายในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ เราทำความดีมาพอหรือยัง สิ่งสำคัญที่ควรทำเราได้ทำหรือยัง รวมไปถึงว่าเราพร้อมที่จะปล่อยวางสิ่งที่เรามีเราเป็นหรือเปล่า สรุปว่ามรณสติมีสองส่วน หนึ่งก็คือการระลึกนึกถึงความจริงว่าเราจะต้องตายอย่างแน่นอน และอาจจะตายในวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้ สอง การถามตัวเองว่าเราพร้อมตายหรือยัง เราทำความดีมาพอหรือยัง ส่วนที่สองนี้จะโยงกันไปสู่การปฏิบัติ ก็คือทบทวนว่าเราได้ทำสิ่งที่ควรทำแล้วหรือยัง ส่วนนี้หากพิจารณาถูกต้องจะกระตุ้นให้เราขนขวายกระทำความดี ไม่ผัดผ่อนในการทำหน้าที่ที่สำคัญ ไม่ว่ากับตัวเอง กับครอบครัว กับพ่อแม่ ลูกหลาน หรือกับส่วนรวมด้วย หากเราทำหน้าที่เหล่านี้ครบถ้วน คือทำทั้งงานนอก และงานภายใน เราก็พร้อมสำหรับการพลัดพราก นั้นคือพร้อมจะไปอย่างสงบได้ มรณสติในทางพระพุทธศาสนาจะต้องมีสองส่วนเสมอ เพียงแค่การระลึกนึกถึงความตายอย่างเดียว ยังไม่ใช่มรณสติที่สมบูรณ์ จะต้องโยงมาสู่การปฏิบัติ หรือใช้ความจริงของชีวิตนั้น เป็นเครื่องกระตุ้นให้เกิดการปฏิบัติ ทั้งทำความดี และฝึกใจให้เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง เมื่อพระพุทธองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่ พระองค์ตรัสถึงมรณสติให้พระสาวก น้อมระลึกและนำไปปฏิบัติอยู่เสมอ เมื่อพระองค์ตรัสถึงความไม่เที่ยงของชีวิต พระองค์จะไม่ตรัสเพียงเท่านี้ แต่จะตรัสต่อไปว่าให้เร่งปฏิบัติหรือทำความดี เช่นมีพุทธพจน์ตอนหนึ่งกล่าวว่า รีบทำความเพียรเสียแต่วันนี้ ใครเล่าจะรู้ว่าพรุ่งนี้ความตายจะมาเยือนหรือไม่ อัจเชวะมากิจจมาตัปพัง โกชัญญามรณังสุเว บางสำนวนก็แปลว่า ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ ในปัจฉิมพุทธโอวาท พระองค์ก็ตรัสทำนองนี้ว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด วยธรรมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา นั่นคือทุกชีวิตต้องตาย ดังนั้นจะต้องเร่งทำความเพียรให้เต็มที่ อย่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ เห็นได้ว่าพระพุทธองค์จะไม่ตรัสถึงความตายเฉยๆ แต่จะเตือนให้เร่งทำความดีควบคู่ไปด้วย หรือไม่ก็ให้ถามตัวเองว่าเราทำความดีมามากน้อยเพียงใด ในพระสูตรบทหนึ่ง พระองค์ได้กระตุ้นให้พระสาวกเร่งกระทำความเพียร โดยระลึกนึกถึงความตายอยู่เสมอ เพราะเหตุที่จะทำให้ตายนั้นมีมากมาย เช่นงูพิษกัด แมลงป่องต่อย ตะขาบกัด หาไม่ก็เพราะหกล้ม อาหารไม่ย่อย ดีซ่าน เสมหะกำเริบ หรือลมเป็นพิษ อาจจะตายเพราะถูกมนุษย์หรืออมนุษย์ทำร้ายก็ได้ จึงสามารถตายได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ดังนั้นจึงควรพิจารณาว่าบาปหรืออกุศลธรรมที่ยังไม่ได้ละ มีหรือไม่ ถ้ายังมีก็ให้เร่งละบาปหรืออกุศลธรรมนั้น ขณะเดียวกันก็ให้หมั่นเจริญกุศลธรรม ให้เพิ่มพูนทั้งกลางวันและกลางคืน จะเห็นว่าพระองค์ไม่ได้ตรัสเพียงแค่นี้ ให้เตือนตนเสมอว่าเราจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่พระองค์ยังย้ำว่าเราต้องเร่งทำความดี ละอกุศลธรรม และสร้างกุศลธรรมให้มาก เวลาเรามางานศพก็เช่นกัน เราควรมีเวลาพิจารณาว่าผู้ที่อยู่ในหีบศพ ครั้งหนึ่งเคยมีชีวิตอยู่เหมือนเรา และสักวันหนึ่งเราต้องเป็นเหมือนเขา เขาคือครูสอนให้เราระลึกนึกถึงความไม่เที่ยงของชีวิต เขาคือผู้ที่เตือนเราว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องจากโลกนี้และทุกสิ่งที่เรารักไป ทีนี้ก็ต้องถามตัวเองว่าเราพร้อมที่จะจากโลกนี้ไปหรือยัง นอกจากนี้เรายังอาจเอาชีวิตของผู้ตายเป็นบทเรียนสำหรับเรา บางคนตายอย่างสงบเพราะทำใจปล่อยวางได้หมด บางคนตายไม่สงบเพราะยอมรับความตายไม่ได้ พยายามยื้อชีวิตทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะตายแบบไหน เขาก็เป็นครูสอนเราได้ทั้งนั้นว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ ในขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่ เวลาเราอ่านหนังสือพิมพ์ พบข่าวอุบัติเหตุหรือวินาศภัย เราอย่าอ่านด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไหนอย่างไร ลองพิจารณาดูว่าถ้าหากมันเกิดขึ้นกับคนที่เรารักเราจะทำใจอย่างไร เราเคยนึกหรือเผื่อใจไว้บ้างไหมว่าสักวันหนึ่งมันอาจเกิดขึ้นกับคนรักหรือคนใกล้ชิดกับเรา การนึกคิดในทำนองนี้แม้จะดูน่ากลัวแต่ข้อดีก็คือเตือนใจให้เราทำดีกับคนใกล้ตัวอยู่เสมอ เพราะเขาจะด่วนจากไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มีหลายคนที่มานึกเสียใจว่าไม่ได้ทำดีกับเขาตอนที่เขามีชีวิตอยู่ เมื่อเขาจากไปก็ทำอะไรให้เขาไม่ได้อีกแล้ว อันนี้เป็นเพราะประมาทว่าเขาจะยังอยู่กับเราไปอีกนาน ทีนี้ลองพิจารณาให้ใกล้ตัวขึ้นก็คือถ้าอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับเราเอง เราจะทำใจอย่างไรในวินาทีสุดท้ายที่เรารู้สึกตัว ไม่ว่ารถชนกัน รถตกคูไฟไหม้แผ่นดินไหว การมองในแง่นี้ไม่ใช่เป็นเรื่องอัปมงคลเลย ตรงกันข้ามมันกระตุ้นให้เราตระหนักว่าชีวิตของเราไม่เที่ยงซ้ำร้ายเรายังสามารถตายได้ทุกเวลา นอกจากนั้นมันยังกระตุ้นเตือนให้เราเห็นความสำคัญของการฝึกใจ เพื่อที่จะเตรียมรับมือกับสิ่งเหล่านี้ โดยเฉพาะการเตรียมใจให้มีสติในยามคับขัน จะได้ไม่ตื่นตระหนก เราไม่ค่อยได้สนใจที่จะฝึกสติกันอย่างนี้ แต่เป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องฝึก เพราะเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นกับเราหรือไม่ สรุปแล้วประโยชน์ของมรณสติมีอยู่สามประการ ประการที่หนึ่ง การเจริญมรณสติทำให้เราขนขวายในสิ่งที่เราชอบผัดผ่อน ในชีวิตเรามีสิ่งสำคัญมากมายที่ควรทำแต่เราไม่ได้ทำเพราะเราเอาแต่ผัดผ่อน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะมันไม่มีเส้นตาย ชีวิตทุกวันนี้เป็นชีวิตที่วุ่นกับการแข่งขันให้ทันเส้นตาย เรามัวแต่ทำโน่นทำนี่เพราะมันมีเส้นตาย ส่วนใหญ่มักได้แก่อาชีพการงาน แต่บางทีก็เป็นงานสังคมหรือความสนุกสนานเพลิดเพลิน เช่นต้องรีบไปห้างเพราะเทศกาลลดราคากำลังจะหมดเขตคืนนี้ หรือต้องรีบกลับไปดูละครยอดฮิตตอนสุดท้าย ในทางตรงข้ามสิ่งที่ควรทำเช่นการปฏิบัติธรรมการฝึกฝนจิตใจ การให้เวลากับครอบครัวการดูแลพ่อแม่เรามักจะผัดผ่อนเพราะมันไม่มีเส้นตาย ทำเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะเราคิดว่ายังมีเวลาอยู่นั่นคือความประมาท แต่ถ้าเราระลึกถึงความตายอยู่เสมอว่าจะเกิดขึ้นกับเราหรือคนรักของเราเมื่อไหร่ก็ได้ เราก็จะไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านเลยไป หรือผัดผ่อนว่าเป็นเรื่องอย่างนี้เอาไว้ทีหลัง ตรงข้ามเราจะเร่งทำสิ่งเหล่านี้ทันทีที่มีโอกาส ความขนขวายไม่ผัดผ่อน พุทธศาสนาเรียกว่าความไม่ประมาท ประการที่สอง มรณสติทำให้เราปล่อยวางในสิ่งที่เราชอบยึดติด เราชอบยึดติดอะไรบ้าง เราชอบยึดติดคนรัก เงินทอง ชื่อเสียง การระลึกถึงความตายเตือนใจให้เราเห็นความสำคัญของการปล่อยวาง เพราะในที่สุดเราต้องจากสิ่งเหล่านี้ไปหมด ยิ่งระลึกถึงความตายบ่อยเท่าไหร่ ก็ปล่อยวางได้ง่ายเท่านั้น อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราควรปล่อยวาง ไม่ได้มีแค่สิ่งที่เรารักหรือให้ความสุขแก่เรา แม้แต่สิ่งที่เราไม่รัก เช่นความโกรธ ความเกลียด ความรู้สึกผิด ก็เป็นสิ่งที่เราควรปล่อยวางด้วย เพราะถ้าเราไม่ปล่อยวาง เวลาจะตายมันก็จะทำให้เราทุรนทุราย เจ็บปวด อาจถึงกับนอนตายตามไม่หลับ บางคนทำความดีมามาก แต่เวลาจะตายไปนึกถึงความไม่ดีที่เคยทำ อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย อกุศลที่เกิดขึ้นในใจแม้เพียงขณะเดียว สามารถพาไปสู่ทุคติได้ ความรู้สึกผิดว่าเราเคยทำความไม่ดีบางอย่างเอาไว้ หรือความโกรธแค้นพยาบาทใครบางคน มันสามารถรบกวนจิตใจในยามใกล้ตายได้ ทำให้เราตายไม่ดี ดังนั้นเราต้องรู้จักปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ และต้องฝึกปล่อยวางเสียตั้งแต่วันนี้ ฉะนั้นเวลาโกรธใครอย่าโกรธนาน เพราะถ้าเราโกรธใครหากตายไปทั้งที่ยังโกรธ เราก็จะไปสู่ทุคติทันที เวลาทะเลาะวิวาทกับใคร โกรธใครจนหัวฟัดหัวเหวี่ยง ก็ขอให้นึกถึงความตายไว้บ้าง จะช่วยให้เราได้สติว่าจะโกรธกันไปทำไม อีกไม่นานก็จะต้องตายจากกัน บางคนเล่าว่าพอนึกถึงความตาย ก็ได้คิดว่าเรื่องที่ทะเลาะกันนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก คนเราเวลามีความทุกข์อะไรก็ตาม ลองนึกถึงความตายบ้าง จะรู้เลยว่าที่กำลังทุกข์อยู่นี้เป็นเรื่องเล็กน้อยมากเมื่อเทียบกับความตาย พอคิดอย่างนี้ได้ความทุกข์จะเบาบางลง หรือหลุดไปทันที มรณสติจะเตือนใจให้เราปล่อยวางทุกสิ่ง ไม่ว่าคนรักของหวง รวมทั้งสิ่งไม่ดีที่ติดค้างในใจ ประการที่สาม มรณสติช่วยเตือนให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน เราไม่ค่อยเห็นคุณค่าของวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ เพราะเราคิดว่าเรายังจะมีเวลาอยู่ได้อีกหลายปี แต่ถ้าเรารู้ว่าเราต้องตายคืนนี้แต่ละนาทีที่ยังมีชีวิตอยู่จะกลายเป็นสิ่งที่มีค่าทันที เราจะไม่ปล่อยให้ผ่านเลยไปโดยเปล่าประโยชน์หรือไร้สาระ คนที่เป็นมะเร็งแล้วรู้ว่าจะมีเวลาอยู่ในโลกนี้ได้อีกไม่กี่เดือน จะรู้สึกเลยว่าแต่ละวันมีความหมายมาก ในทำนองเดียวกันหากเราเตือนใจตัวเองว่าลูกหลานคนรักและพ่อแม่ของเราเขาอาจจะตายวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ก็ได้ เราจะรู้สึกเลยว่าการที่เขายังมีชีวิตอยู่กับเรานั้นเป็นสิ่งที่มีค่ามาก แต่ละวันแต่ละชั่วโมงที่เขายังอยู่กับเราจะมีความหมายมาก เราจะไม่ปล่อยให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เราจะให้เวลากับเขาอย่างเต็มที่ เราจะทำดีกับเขาอ่อนโยนนุ่มนวลกับเขาไม่กระด้างหมางเมินเขา ขณะเดียวกันเราจะรู้สึกว่าการที่เขายังมีชีวิตอยู่กับเราแค่นี้ก็มีความสุขแล้วไม่ต้องมีชื่อเสียงไม่ต้องมีเงินทองมากไม่ต้องมีบริษัทบริวารมากก็ได้เพียงแค่คนที่เรารัก ยังอยู่กับเรายังไม่ตายไปจากเราแค่นี้ก็นับว่าเป็นโชคดีแล้วสุขภาพร่างกายก็เช่นกัน ถ้าเรารู้ว่าสักวันหนึ่งเราต้องแก่ต้องเจ็บป่วยอาจจะพิการหรือทุพพลภาพเราจะรู้สึกเลยว่าการมีสุขภาพแข็งแรงเป็นสิ่งที่มีค่า จะไม่ใช้ร่างกายให้สิ้นเปลืองไปอย่างไร้สาระ มีแต่จะใช้ให้เกิดประโยชน์เต็มที่ รวมทั้งสร้างความดีงามให้เกิดขึ้นแก่โลก ขณะเดียวกันก็จะตระหนักว่าการที่เรายังเดินเหินไปไหนมาไหนได้ไม่เจ็บป่วยไม่พิกลพิการก็ถือว่าเป็นโชคอันประเสริฐแล้ว ไม่ช้าก็เร็วเราจะไม่มีโอกาสทำอย่างนั้นได้อีก ถ้าเรามันหมั่นเจริญมรณสติในแง่นี้เราจะมีความสุขได้ง่ายขึ้น เราจะพบว่าเรามีของดีอยู่กับตัวหรือรอบตัวแล้วไม่ต้องแสวงหาหรือดิ้นรนมากไปกว่านี้ก็ยังได้ มันจะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างโปร่งเบาได้จริงๆขณะเดียวกันก็กระตุ้นให้เราหมั่นทำความดี มรณสติจึงไม่ได้ช่วยให้เราตายอย่างสงบเท่านั้นแต่ยังช่วยกระตุ้นเตือนให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณค่าอย่างถูกต้องไม่ปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์หรือดำเนินชีวิตไปในทางที่เสียหาย การที่เรามาบำเพ็ญกุศลในวันนี้ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้มาเรียนรู้สัจธรรมของชีวิตอันมีความตายเป็นที่สุดโดยมีผู้วายชนคือโยมใหญ่ยอดบุรุษ แต่ในความเป็นจริง โยมใหญ่ ไม่ได้เป็นเพียงผู้ที่สอนสัจธรรมแก่เราในยามที่โยมใหญ่สิ้นลมไปแล้วเท่านั้น หากโยมใหญ่ยังเป็นแบบอย่างในทางจริยธรรมแก่เราเมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้แสดงให้เราประจักษ์ถึงความเสียสละ ความกล้าหาญ ความกตัญญู และจิตใจอันเปี่ยมด้วยเมตตาที่สามารถให้อภัยแก่ผู้อื่นได้ ยิ่งไปกว่านั้น โยมใหญ่ยังเป็นแบบอย่างของผู้มีสติมั่นคง ไม่หวั่นไหวในโลกธรรม ดังพุทธภาษิตบทหนึ่งว่า รูปังชิรติมัจจานัง นามะโคตังนชิรติ แปลความว่ารูปกายของมนุษย์เป็นสิ่งที่ต้องแตกดับไป แต่คุณงามความดีนั้นเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะสูญสลายได้ พุทธภาษิตนี้คู่ควรกับโยมใหญ่ยอดบุรุษในวาระเช่นนี้ด้วยเช่นกัน แม้สรีระของโยมใหญ่กำลังจะกลายเป็นเถ้าธุลี แต่คุณงามความดีของท่านจะยังอยู่ในใจของเราทุกคน อีกทั้งบุญกุศลที่ท่านบำเพ็ญยังจะตามติดท่านไปในสัมปรายภพ อำนวยให้ประสบสุขและวิบากสมบัติอย่างแน่นอน ในท้ายที่สุดนี้ด้วยอำนาจบุญทักษิณานุประทานที่ทุกท่านได้ร่วมบำเพ็ญ ขอจงสำเร็จเป็นวิบากราศี อำนวยสุขสมบัติแก่โยมใหญ่ยอดบุรุษ ตามสมควรแก่คติวิสัยในสัมปรายภพ สมดังมโนปณิธานของท่านทุกประการ อาตมาภาพรับประทานแสดงพระธรรมเทศนามา ก็พอสมควรแก่กาลเวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง